วันนี้เราเข้ามากิน ในร้าน Yakiniku Like นะ เมนูที่เขาให้สั่งก็จะอยู่บนโต๊ะเลย และอันนี้ก็เป็น พวกน้ำจิ้มต่างๆ อันนี้เป็นแก้วน้ำ กดน้ำได้จากตรงนี้เลย
เปล่าฝั่งนู้น อ่า
ตะเกียบแล้วก็ผ้าเช็ดมืออยู่ในนี้ ตะเกียบผ้าเช็ดมือไม้จิ้มฟัน เขาบอกว่าเวลาตอนจะ เปิดเตาก็กดปุ่ม A กับ B พร้อมกัน
กินนิกุนะก็ กินสองอย่างชอบตัวนี้มากกว่าออกหวานๆนิดนึงตัวนี้อาจจะออกเค็มหน่อยนึง ก็มีมะนาว ไว้กินกับลิ้นอะไรอย่างนี้ มีพริกซอสพริก แล้วก็กระเทียม บด อันนี้ก็เหมือนเป็นพริกป่น นะส่วนเมนู ก็เป็น iPad นะเราเป็น touch screen ใช่ไหม นะ English แล้วก็เลือก English เลยก็มีคำอธิบายต่างๆแต่เราห้ามไปกดตรงนี้เลย อยากกินนี่คือเซตเมนู เราก็จะเลือกได้เลย ว่าเราจะสั่งชุดไหน เรากดเข้าไปที่แต่ละชุด ตรงนี้นะฮะกด แล้วก็ทำตามขั้นตอนไป สมมตินะฮะ แต่เราไม่กล้ากดเดี๋ยวกลัวมาซ้ำแต่เขาจะมีให้ confirm แหละว่า ตรงสั่งชุดนี้นะ1 2 3 4นี่เขาจะมีไฟแจ้งเตือนหน้าจอเนาะให้เราไปรับอาหารที่เราสั่ง
ถ่ายละ
น้ำจิ้มในการร้านเล็กๆน้องแถว
เขาเรียกละเรียกละ
เนี่ยเขาเรียกละเรียกให้เราไปเอา
ของพงได้มาแล้วอ๋อของเราเหรอ
เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปเอาอีกชุดหนึ่ง
อ๋อโอเคเขาจะมีล็อกของเขาพอดีเลยวางลงล็อกได้พอดีเลย
เราล็อกพอดี
ฮะเออเขาจะลงล็อกพอดี
นี่ล็อกของเขาพอดี เก้าอี้นี่เลื่อนไม่ได้นะเขาฟิกไว้
เลื่อนไม่ได้เหรอ A กับ B พร้อมกัน มาแล้วไฟมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะ เมนูที่พงสั่งมาชื่ออะไรอ่ะ
เป็นรวมเนื้อวากิว
รวมเนื้อวากิว
มีลิ้นแล้วก็มีเนื้อส่วนต่างๆ
มีลิ้น แล้วก็มีเนื้อส่วนต่างๆเซตนี้เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ 2,000 เยนนะ2,012 เยนผมจำราคาแน่นอนไม่ได้
2,012 เยนอ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปปิ้งย่างกินก่อนนะ
เสร็จปุ๊บ เราจะเบาไฟเร่งไฟก็ตรงนี้นะตัวนี้เบาไฟตัวเร่งไฟ พอเราจุดตอนแรกมันจะขึ้นมา4 ขีดเลย เราก็เล็งเอาว่าจะเอา2 ขีด3 ขีด4 ขีดถ้ามันร้อนเกินไปก็ปรับไปตามของเรา กินเสร็จก็ stop ตรงนี้ปิดเตา จบง่ายๆเลย